สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ รับของมาแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลย เตรียมบ่อไว้ให้น้องแล้วครับ ก็ เริ่มแรกจะเลี้ยงลงบ่อนี้นะครับ ถ้าเป็นผลสำเร็จ ถ้าผมเลี้ยงแล้วไม่ตาย ผมก็จะลงอีก2บ่อนะครับ แล้วก็มีอยู่6บ่ออยู่ด้านใน แล้วก็ฝั่งโน้นอีก3บ่อย้ายเข้ามาในร่ม ก็เรามาดูกันครับ นี้ส่งจากแม่สายครับ ส่งเมื่อเช้า มาถึงรวดเร็วทันใจ อึ๊บ แป๊บหนึ่งนะครับ ทำงานมือเดียว ก็ แพ็กเกจเขาดีครับ ให้เรามาดูกัน จะเอ เอาหงายท้อง <laughs> หงายท้องไปหลายตัวครับ น่าจะ ทบกระทั่ง นิดนึง มีน้องๆอ้าปากหลายตัวอยู่ ค่อยๆลูกค่อยๆ สรุปคือน้องมาถึงแล้วครับ เดี๋ยวนับ1นับ2นับ3นับ4 5 6 7 8 9 น้องตัวที่10อยู่ไหนเอ่ย หลบอยู่ไหนเอ่ย อ้าว ตัวนี้ ตกใจนึกว่าตาย อยู่ไหนเอ่ย ตัวที่10อยู่ไหนเอ่ย นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เอ้า ครบครับ โอเค ครบตรงปก มี ตัวเป้งมา1ตัว โอ้ สุดยอด ขอบคุณครับ ขายจริง ส่งจริง มีของจริง สุดยอด เดี๋ยวโอกาสหน้า เจอกันใหม่ครับผม